เอฟ ซี สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลนะคะ
หากผักเนาะ
ครับ
บ่เคยสร้างแล้วเฮ็ดอีหลีแล้วเนาะ
สร้างบ่สร้างก็เบิ่งแน่นี่ ดินแก่นก็บ่
จากว่าดินแก้นบ่แก้นก็เอาวสันหัวทิ่มหัวต่ำ
มันก็น่าไป stop คลิปไว้กันนะที่เฮ็ดอยู่บ่
เบิ่งแน่นั่น
คลิปเก่าเพราะ
โอ้
เพราะว่ามันเสียสิบกว่านาทีแล้ว
อุ้ย กล้วยขึ้นหน่วยใหญ่แท้
เออ
ปาดนับมันก็น่าจักหน่วยนั่น
เอาไปที่บ้าน
อย่ามาหานับของเพิ่นได้
ไปที่บ้านก็คือเก็บไป
นับแล้วเนาะ
เก็บของไปของมันบ่
จากแล้วเราไปเฮ็ดหยังกินเราก็ต้มยำมั้ง
บ่โอ้
โอ้
โอ้เก็บไปแน่
ผู้ใดอยากกินแบบใดก็เฮ็ดเอาบ่
ตายก็ได้ หักเลยก็ได้ตัวหักหักกันมันไปโลด
ผมก็ฮักการมันนั่นแหละ
โอ้บ่าวนุเฮ็ดกับข้าวเมนูหยังบ่าวนุ
เจ้าน้อยก็สิลกไปผมเมื่อต้นพุ่นไปเว้าดูๆเขา
เมนูอะไรคะ เจ้าเก็บกะเพราเฮ็ดหยังกิน
โอ้ยเฮาละดีใจว่าเพิ่นมาให้กำลังใจที่ไหนได้เพิ่นมาเก็บกะเพรา
ข้อยก็คิดว่าเพิ่นสิมาซอยเฮ็ดเวียกเจ้า
โอ้ ย
เก็บใบกะเพราไปใส่แกงหน่อไม้
เอ
โอ้แกงหน่อไม้
อค่อยว่าแล้ว
ปา ด เอ้า ไอ้ใส่แกงหน่อไม้ใส่กะเพราเป็นอยู่บ่
นี่เด้พระอีตูก็กำลัง
ว้าย
อายายบ่เคยแกงได้บ้านยาย
โอ้ยไปใส่ห้องโหระพาผู้
เดี๋ยวก็ถามไปเราก็เก็บกะเพราก็ไปผัดกะเพราตู้
โอ้ก็ว่าจังซั่นแน่ตกใจเบิดโว้ย
ว่าเจ้าก็ถามแปลกโพดเก็บใบกะเพราเอาไปเฮ็ดหยังกินมาสั่น
มันมีหลายอย่างมีออมไก่ออมป่าออมหมกนั่นหมกนี่เนาะ
โอ้ยบ่ใส่จะเทื่อหรอก
เออมันนุน่ะคือสิบ่คือข่อยเนาะข่อยใส่ใบโหระพาใส่แกงหน่อไม้นะ
ฮะ
แม่นบ่
เออ
เออคันว่าผักขะแยงคะแน่เนาะใส่แกงหน่อไม้ข้อยก็สิว่านำอยู่
เอ้ย ข่อยสุดยอดเด้ข่อยนะ
พุ่น มีคนเฮ็ดเวียกมีคนเก็บเฮ็ดกับข้าวรอกินพร้อมเด้อพี่น้อง
มาจังใดมือนะ
ไป
เจ้าแหละ
ไปใส่
เอามาแต่สกุล
มื้อนั้นแหละมื้อเจ้ามาวินนั่นน่ะ
โอ้ อ๋อรถมาเรื่อยๆดิ
ข่อยว่าอยู่ข่อยนั่งจอดเบิ่งอยู่
เราเก่งได้แล้วนางวินมาหอดพี่
ข่อยตั้งจอดมาเรื่อยๆข่อยก็จะลองเบิ่งว่ามันสิไปจังใดมาจังใด
มาลงมานอนละกี้ทำรอมาบ่
ขึ้นมานอนมาบ่ อัน ฮอดอันพังโคนพังโคนสิมีรถอันสองแถวรถอันบัสนะ มาจากอุบลมาจากอุดร
เดี๋ยวรถรถ
อืม
มันสิพันมันสิไปอัน เซกาก็ลงมาลงหนองแวง
อ๋อ
อืมลงมาแว่นแล้วก็ย่างมามันบ่
เออแล้วก็ย่างมา
จริงเนาะ
ย่างมาหาอันร้านปิ้งไก่ ร้านปิ้งไก่เขาว่าสิไป
เขาเจ้าปิ้งเป็ดให้
เขาเขาเขาบอกขายยังหายจักอย่าง เขาว่าจะสิไปซ้ายหัว
หาผู้บ่าวก่อน
เออจะหาว่าหัว
มาหาผู้บ่าวแต่บ่พอผู้บ่าว
เออ เขาจะไปหน้าลุงพลหัวไปส่งเขาแน่
อืม
โอ้ไปเองก็ย้ายเขาเจ้า
ฮะ
เกือบเกือบบ่ได้เกือบบ่มา จักหน่อยไว้รุ่นมันบ่มาเลย บ่ไปดอก
ดีแล้วที่เขามาให้ไปเราพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้พักอีตูไปแล้ว บ่แม่นพักอีตูใบกะเพราเพิ่นไปผัดใบกะเพราเพิ่นว่า โอ้ยกล้วยจะแม่หน่วยใหญ่เนาะ
เออ
มือใดจังสิตัดได้นี่
แจกแล้วมันล่มหมดแล้ว
หรอ
ให้มันสุกข้าเครือมันสุก
ถ้าสุกข้าวเครือบ่แสบเด้อ
แสบคือเก่า
แต่ว่าต้องให้มันเหลืองน้อยๆได้อยู่แต่ว่าบ่แม่นว่าสุกเลยนะ
เหลือ ก็ให้มันหูว่ามันเหลืองผละ
เออ
ก็หูว่ามันเหลืองแล้วก็จัง อันนี้จังตัดมัน
โอ้บัดนี้เสียหยังล่ะมาปลูกคิดว่า
เพราะว่าจะเอาพริกมาปลูก เพราะว่าพริกมันกินทางหันหลายอยู่
โอ้แมนอยู่เนาะ บะเขือก็เป็นตาแสบเนาะ
เออมะเขือนะ มะเขือมีเบี้ยมะเขือเอามะเขือมาปลูก
เจ้าเห็นว่าต้นไอ้หอมเปรย์แม่หอม เปเจ้าเห็นว่าเป็นดงอยู่นั่น
เห็นอยู่มันก็กำลังขึ้นอยู่เดี๋ยวนี้
เฮาเอามาขยายบ่ได้บ่
โอ้ตรงนั้นก็พอแล้วอันนี้มัน
เอาอันนั้นนี่อีอันต้นพริกหรือต้นหยังนั่น
ต้น
นี่นี่นี่อยู่นี่นี่เต็มอยู่นั่นน่ะนะ
พริกกันนี่ละถ้าว่ามันใหญ่แล้วก็สิขยายมานี่ล่ะ
เอาไว้นั่นกับดีคือกันได้อล่ะ
เออดีอยู่แต่มันหลายต้นโพด
เนาะมันใหญ่เนาะ
มันหลายโพดเออต้องขยายออกมา
โอ้พริกเต็มเลย
ต้นมะเขือนั่น
ต้นมะเขือ
ปลูกต้นเดียวก็กินบ่เบิดหรือแล้ว
มะเขือนั่นถ้ามันเป็นหน่วยกินบ่ทันได้นั่น
แม่น
บักฮุงมันติดกัน
บ่เป็นหยัง
ข่อยเบิ่งในคลิปเด้อมาดามข่อยฮู้แล้วว่าบักฮุงเป็นหยังจังพันเตี้ยหน่วยมันเตี้ยได้ ซ้ำนี่ มันออกดอกย่างนี่
ยัง
คันมันใหญ่ซ้ำนี่เขาให้ไม้มาตักลักแล้วก็ดึงกองกิ่งมันลง
แม่น
ผูกไว้สองอาทิตย์
เออ
แล้วค่อยแกะออก
แม่น
ต้นมันก็สิบ่สูงมันก็สิออกหน่วยเลย
ให้มันนั่นให้ ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน
มันไงซ้ำนี่เองข่อยเบิ่งในคลิปจอยจนว่าอันนี้ต้นอวบเด้เนี่ย ข่อยเบิ่งในคลิปอยู่มันต้นนี้น้อยเองเขากองแล้ว อันนี้ต้นแข็งแรงแห้งเนี่ยอวบแห้งนี่
ทีนี้ก็ นี่นะคะ
โอ้ยผักหอมเปรย์พี่น้องเอ้ยข่อยเหลือใจเด้
ถาม
เอาไปใส่ต้มหยังเนาะมีหอดอันนั้นอิหยังก็
เยอะแล้วนะคะ
มีใบหอมเปรย์แล้วก็มีหยังนั่น
วันนี้ นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทำใหม่นะคะ
มีแก้แก้ช้ำในเขาเรียกอะไรนะใบบัวบกหรอ
ฮะ
ใบบัวบกนั่นดิ เต็มอยู่นั่นกำลังออกดูมะเขือพริกก็จะเป็นลูกแล้วนะคะ
เออ
เอฟ ซี มะเขือก็จะโอ้ยแต่งแต่งก็ออกดอกแล้ว ตะไคร่งามคักเด้อจ้ะ สวนครัวนะคะใครอยากกินก็มาเก็บได้เลยนะคะดอกไม้สวยมากเลยนะคะ โอ้ยเหลือใจตะกล้วยนี่แหละกล้วยหอมทองนี่แหละ กล้วยจะมันงามเนาะมาดาม
เนี่ยนะ
โอ้ยกล้วยพี่น้องเอ้ยข่อยเหลือใจกล้วยเนี่ย
โห
กล้วยหอมทองเด้อพี่น้อง กล้วยนายช่าง
เดี๋ยวหน่อยก็ได้กิน
นายช่างว่าโอ้ยสิได้กินกล้วยอีกแล้ว หนอมันนะปลูกได้ได้มาดามขุดออกปลูกได้
ได้ ขยายหนอได้นั่นนะ
เพราะว่าเอาไว้หลายมันสิบ่ใหญ่นะ
แม่นแต่ว่ามันยังบ่มีบ่อนปลูกเด้ค่ะ
อันตามที่ข่อยเบิ่งนะถ้ามันออกลูกแบบนี้เขาเสียหนอมันออก เขาให้หน่วยมันใหญ่นะ
แม่น
เขาก็เอาลูก
ต้องขอลุงก่อนว่าเพิ่นจะให้เอาออกบ่
อืม
ต้องขอลุงเอาออกทั้งสองอันนะจะไปปลูกท้ายสวนพวก
แมน เพราะมันหลายนะ
อืม ไปปลูกไว้อัน
อะไรอยู่นี่ค่ะไม่ต้องอะไร
อิหยัง
ไอ้โทรศัพท์ไล่แหละมันไล่มันวะ
อืม
โทรศัพท์เพิ่นอยากเว้านำ อุ้ยนี่เด็กกำลังออกอีกแล้วมาดาม
เออนั่นแหละกำลังออกฮะ
ป้าลุงนี่
ว่าหดน้ำมันคู่มือเด้
โอ
หดน้ำมัน้คู่มือมันก็ออกนะดิแห้งออกหลายนี่นี่
ย โอ้ยออกอีกแล้วออกอีกแล้ว
นั่นน่ะจักวีน่ะสามวีละฮะ
สามหวีจักหน่วยน่ะบ่ค่อยให้นับหน่วยพร้อมว่าซั่นป้าที่โทรไปสินับหน่วยถึก
ยังไงก็เก้าหน่วยขึ้นไปแล้ววะ
<laughs> อันนี้ก็สิหวีละจักหน่วยเดี๋ยวสินับเบิ่งก่อน หวีหนึ่งมันมีจักหน่วย หนึ่งสอง โว้นับกล้วยบ่ถึกเลยเด้อบัดนี้ หวีอันนี้หวีคือหนึ่งสองสามสี่ห้า หวีหนึ่งมีเก้าหน่วยมาดาม หนึ่งสอง สามอันนี้มีแปดบ่ หวีหนึ่งมีเก้าหน่วย หวีนี่บ่ฮู้จักหน่วยเด้อ มันมีทั้งหมดสามหวีนะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายจะนับดูให้เด้อ หนึ่งสองสาม สี่ห้าอันนี้มีสิบหน่วย อ๋ออันนี้คือมีสิบหน่วยบ่นี่ มันแมนอยู่ตี สามสี่ห้านี่ วันนี้ก็สามเออมีสิบหน่วยอีหลีวีนี่ เอาแต่ละหวีบ่คือกันบ่ อันนี้คือมีมีเก้า ห้า เอาหนึ่ง สองสามสี่ ห้าอันนี้สิบเอ็ดหน่วยบาท แต่ละหวีบ่คือกันเด้อจ้ะ อันนี้ห้าหน่วยแล้ว อันนี้มีสิบเอ็ดหน่วย อันนี้เด้หนึ่ง สอง สามสี่ หวีแรกมีแปดลูก หวีที่สอง มีสิบลูก อันนี้ก็มีสิบหน่วยเด้อพี่น้อง หวีที่สองสิบเอ็ดลูกหวีที่สามสิบลูก อันนี้คือสิบนับ อันนี้ไม่อยู่อันน้อยๆเนี่ยไม่อยู่หน่วยใหญ่เพิ่นไม่อยู่ สี่หน่วย ห้าหน่วยหกหน่วยก็อันนี้ ปาด อันนี้นะ อันนี้มีมีน้อยกว่าเพื่อนเลยนะคะ มีแปดลูกนะคะ แปดกับสิบเอ็ดกับสิบนะคะ แปดกับสิบเอ็ดกับสิบกับหกลูก โอ้ หน่วยหน่อยๆมันหกลูกเนาะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้กันเด้อ